พนมมือให้ผมหน่อย พร้อมครับ3 2 1ครับ 3 2 1
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการมงคลชีวิตครับผมดร.ประสิทธิ์บุตรศรีครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้รายการมงคลชีวิตขอนำท่านผู้ชมมายังมณฑลพิธีท้องสนามหลวงครับซึ่งสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เป็นส่วนพระเขี้ยวแก้วหรือพระทันตธาตุ ซึ่งรัฐบาลไทยและรัฐบาลสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนจีนได้ร่วมมือกันในการอัญเชิญมาจากวัดหลิงกวง สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนจีนณขณะนี้ครับณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงจะมีพี่น้องพุทธศาสนิกชนทุกภาคส่วน ทั้งคุณพ่อคุณแม่ลูกๆและหลานเยาวชนคนหนุ่มสาวตลอดถึงคนเฒ่าคนแก่และพี่น้องประชาชนชาวต่างชาติที่มาท่องเที่ยวที่ประเทศไทยที่เป็นชาวพุทธหรือบางท่านก็มีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เดินทางมายังมณฑลพิธีท้องสนามหลวงเพื่อมาสักการะบูชาและเพื่อมาเยี่ยมชมมาดูบรรยากาศของสายทานแห่งศรัทธาของพี่น้องพุทธศาสนิกชนทุกภาคส่วน ที่มาพร้อมกันณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงในวันอาทิตย์นี้ครับ ท่านผู้ชมครับหากจะพูดถึงเรื่องพระบรมสารีริกธาตุแล้วผมขออนุญาตได้พูดถึงประวัติความเป็นมาโดยสังเขป ให้ท่านผู้ชมได้ทราบโดยทั่วกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า หลังจากที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้วเนี่ยณ สารวโนทยานเมืองกุสินารา มัลลกษัตริย์ นะฮะหลังจากนั้น ก็ได้มีพิธีที่สำคัญเรียกว่าเป็นรัฐพิธีเป็นราชพิธีที่จัดให้มีพิธีถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าณมกุฏพันธนะเจดีย์ซึ่งก็อยู่ใกล้ๆกับสารวโนทยานนั่นเองครับ และหลังจากนั้นครับพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้รับการแบ่งออกไปเป็นส่วนต่างๆเพื่อให้บรรดากษัตริย์และก็ผู้ปกครองของเมืองต่างๆถึง8เมืองนำไป อัญเชิญไปเพื่อประดิษฐานณพระสถูปของเมืองของตนไว้สักการะบูชาครับ ซึ่งปัจจุบันนี้เรื่องของพระบรมสารีริกธาตุก็กระจายไปยังหัวเมืองต่างๆอีกมากมายหลายแห่ง แต่ว่าณเฉพาะส่วนเกี่ยวกับเรื่องพระธาตุเขี้ยวแก้วหรือพระทันตธาตุเนี่ยนะครับ ตามตำนานหรือตามที่ได้มีการจารึกเอาไว้บันทึกเอาไว้เนี่ย ก็บอกไว้ชัดเจนนะครับว่า พระธาตุเขี้ยวแก้วหรือพระทันตธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยมีทั้งหมด4องค์ด้วยกันครับ4องค์คือพระทันตธาตุองค์ใดบ้างอันดับแรกครับพระทันตธาตุที่ชื่อว่าพระทันตธาตุเบื้องบนขวา พระทันตธาตุเบื้องบนขวาเนี่ยท้าวสักกะเทวราช ได้อัญเชิญไปประดิษฐานณ มหาเจดีย์ที่ชื่อว่าจุฬามณีมหาเจดีย์บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ครับ ส่วนพระธาตุที่ องค์ที่สองเนี่ยเรียกว่าเป็นพระธาตุเบื้องขวาล่าง พระธาตุเบื้องขวาล่างเนี่ยเดิมทีนี้ประดิษฐานอยู่ที่แคว้นคันธรราช ของชมพูทวีปหรือประเทศอินเดียครับ และหลังจากนั้น ท่านพระภิกษุฟาเหียนจากประเทศจีนในยุคนั้นท่านได้เดินทางจาริกจากประเทศจีนมาเพื่อสืบพระพุทธศาสนาณ ดินแดนชมพูทวีป ท่านก็ได้อัญเชิญพระทันตธาตุที่เป็นพระทันตธาตุ พระเขี้ยวแก้ว เบื้องขวาล่างนี่แหละครับอัญเชิญไปเมืองที่ชื่อว่าเมือง ฉีอานหรือว่าเมืองซีอานเมืองฉางอันเมืองฉางอันหรือเมืองซีอานที่ ประเทศจีน และจากนั้นครับพระทันตธาตุเขี้ยวแก้วพระองค์นี้ก็ได้รับการอัญเชิญไปประดิษฐานที่วัด หลิงกวงณ มหานครกรุงปักกิ่งประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนจีนจนถึงปัจจุบันนี้ และที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ที่ประดิษฐานอยู่บนพระสถูป ที่ประดิษฐานอยู่ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวงแห่งนี้ครับก็คือพระทันตธาตุองค์ที่สองที่เรียกว่าพระทันตธาตุเบื้องขวา บนล่าง ประดิษฐานอยู่ที่นี่ เดี๋ยวผมจะได้พูดรายละเอียดต่อไปนะครับแต่ว่าพระทันตธาตุองค์ที่สามนี่คือพระทันตธาตุที่เรียกว่าพระธาตุเขี้ยวแก้วเบื้อง ขวาที่อยู่ล่างครับเบื้องขวาล่างนี่ก็ประดิษฐานอยู่ที่ รัฐหรือว่าแคว้นกาลิงคะใน ยุคพุทธกาลนะครับหลังจากนั้นก็ได้รับการอัญเชิญไปประดิษฐานอยู่ที่วัดพระธาตุเขี้ยวแก้ว ที่กรุงที่ประเทศศรีลังกา พระธาตุเขี้ยวแก้วที่ศรีลังกาจนถึงปัจจุบันนี้ครับ ส่วนพระธาตุเขี้ยวแก้วองค์ที่สี่ ตามตำนานได้จารึกเอาไว้ว่าได้ประดิษฐานอยู่ณนาคพิภพ หรือ เมืองของพญานาคครับ นี่คือความเป็นมาของพระธาตุเขี้ยวแก้วทั้งสี่พระองค์ กล่าวเฉพาะในส่วนของพระธาตุเขี้ยวแก้วซึ่งอยู่ ประดิษฐานอยู่ณขณะนี้ณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงก็คือพระธาตุเขี้ยวแก้ว ที่เป็นเบื้องขวาล่างขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีขนาดประมาณ1 นิ้ว รัฐบาลจีนเนี่ย ได้ ทำการรักษาไว้อย่างเข้มงวดกวดขัน ที่วัดหลีกวง ที่กรุงปักกิ่งเนี่ยนะครับประดิษฐานอยู่ณพระสถูป ที่ประเทศจีนแล้วก็ประดับประดาด้วยอัญมณีเป็นศิลปะแบบจีนเนี่ยนะสวยงามมากครับ ในปีหนึ่งเนี่ย เท่าที่ปรากฏเนี่ยเขาก็จะเปิดให้ประชาชนได้ไปนมัสการสักการะเพียงหนึ่งครั้งหรือ ไม่มากนักนะครับแต่ว่าในโอกาสที่เป็นอภิลักขิตสมัยที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ทรง เจริญพระชนมพรรษาครบ6รอบ72พรรษาวันที่28กรกฎาคมพุทธศักราช2567ที่ผ่านมา และในโอกาสที่รัฐบาลไทยและรัฐบาลประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนจีน ได้เห็นถึงความสัมพันธ์ด้านสัมพันธไมตรีด้านการทูตที่สำคัญทั้งสองประเทศครบ50ปีพอดี ดังนั้นทั้งสองประเทศรัฐบาลไทยและรัฐบาลของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนจีนจึงได้ มีความเห็นเป็นฉันทามติร่วมกันอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจากวัดหลีกวงณกรุงปักกิ่งประเทศจีนนะครับมาประดิษฐานณมณฑป มณฑลพิธีท้องสนามหลวงตั้งแต่วันที่ 6 ธันวาคม 2567 ไปจนถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2568 ที่จะถึงนี้เป็นเวลา 73 วันนะครับท่านผู้ชมครับ และในขณะนี้ครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือพลังศรัทธาของพี่น้องประชาชนชาวพุทธทั้งชาวไทยทั้งอยู่ในกรุงเทพมหานครปริมณฑลต่างจังหวัดแม้กระทั่งว่าในต่างประเทศอย่างวันนี้ครับผมก็เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครของเราแล้วก็นำเพื่อน ชาวพุทธที่มาจากแวนคูเวอร์ประเทศแคนาดาก็มานมัสการมาสักการะณสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะครับเพราะฉะนั้นในโอกาสนี้ผมก็จะขอนำท่านผู้ชมไปร่วมสักการะบูชาเฉลิมฉลองพระทันตธาตุหรือพระธาตุเขี้ยวแก้วขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อถวายความเคารพอย่างสูงยิ่งเพื่อความเป็นสิริมงคลและเพื่อเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาตลอดถึงเพื่อเป็นการร่วมเฉลิมฉลองเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครบ6รอบ72พรรษา28กรกฎาคม 2567 และเพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ50 ปีความสัมพันธ์ระหว่างไทยจีนครับ Hello, welcome to a special program. I'm Dr. Prasit Busi. Right now, we would like to invite all of you to participate in a special program, Blessing of Life. Today, I'm very pleased to take all of you to participate and watch a special program. Right now, we live from Sanam Luang or the Royal Ground in Bangkok, Thailand, to pay the most homage to the Buddha Tooth Relics, which has been enshrined from China, from Ling Guang Temple, Peking Peking City from China to enshrine at Sanam Luang in Bangkok, Thailand, to take a good opportunity for all Buddhists or participants come to pay the most homage to the Buddha Teeth Relics, to get the blessing and also to honor His Majesty the King's the 62nd birthday anniversary on the 28th of July 2024, and also to celebrate the 50 years of relations between Thailand and China countries, which were very, very delighted, very, very close relationship between two countries. So we would like to invite all of you to participate and pay most homage to the Buddha Tooth Relics together right now. Thank you very much. เอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวสักครู่เราก็จะนำท่านผู้ชมไปสักการะเดิน เวียนประทักษิณและประทักษิณก็คือเวียนขวานะครับตามประเพณีของชาวพุทธเราสืบต่อไปนะครับ เดี๋ยวขอ
สำหรับท่านครับมีความประสงค์ต้องการ ภาวนานะครับ จุดที่จะไปให้นะครับ
โร
และสำหรับท่านที่สักการะพระแก้วเสร็จเรียบร้อยครับ
นังพุทโธภ
และยังไม่ได้ถ่ายรูปร่วมกับจุดนิทรรศการนะครับ
คว ติ สวาขาโต ภะ โม
สวนรุกขชาตินะครับ
สันทิติโก
ที่รังสรรค์นะครับ
อากา โกเอหิปัสสิโก โอปนะโก ปัจจตังเวทิตาโพวิญญูอิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคลเอสภะโต วากส อาหุเนยโย ทา ลิ นุตตังปุญญาเขตังโลกาสาติ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ จระ โสุป โลกาวิทูอนุโตปุริสธรรมสหรัส ทาเทวมันสานังพุทโธภควติสวะคาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนะยิโก จังเวทิตาโพ วินโย ติ ปัน สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน วะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปัน ภะ วกสังโฆ ทิทาง บริษัทคา โอสะ ตัง อัสสะ ติ สุปฏิปันโนภควะ ภะ โตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโน ภะคะโตสาวกสังโฆยะตังจัตตาริปุริสายุคามนิอาถาปุริสปุคละเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสา ติท่านผู้ชมครับเดี๋ยวจะขออนุญาตท่านผู้ชมเพื่อที่จะไปวางสักการะบูชาเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เราได้แผนภาพจาก นะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคล ในการได้มาสักการะบูชา ธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ข้าพเจ้า ได้มาสักการะบูชา จาก กรุงปักกิ่ง ประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยมหาสถูปที่ประดิษฐานอยู่ณมณฑลพิธีท้องสนามหลวง ในวันอาทิตย์ที่ 19 มกราคมพุทธศักราช 2568 ในวันนี้ ด้วยอานิสงส์แห่งการสักการะบูชานี้ขอให้ข้าพเจ้าและ มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอุปัทวันตรายทั้งหลายทั้งปวง เป็นผู้ปราศจากซึ่ง ความทุกข์ความโศกโรคภัยไข้เจ็บมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าและมีความสุขมีสันติตลอดไปชั่วกาลนานเทอญ สาธุ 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 ครับท่านผู้ชมครับ นี่คือบรรยากาศของการ มานมัสการมาสักการะบูชาพระธาตุเขี้ยวแก้ว พระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเป็นพระทันตธาตุในส่วน เบื้องบนขวาด้านล่าง ที่อัญเชิญมาจากวัดหลีกวง มหานครปักกิ่งประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนจีนเพื่อร่วมเฉลิมฉลองเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบ6รอบ72พรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันที่ 28 กรกฎาคม 2567 ที่ผ่านมา และเพื่อร่วมเฉลิมฉลองเนื่องในโอกาสที่ประเทศไทยและประเทศจีนมีความสัมพันธ์อันดีต่อการทางการทูตครบ 50 ปีพอดีครับรัฐบาลไทยและรัฐบาลจีนจึงได้ร่วมกันในการจัดให้มีการประกอบพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุพระทันตธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาประดิษฐานณมณฑปมณฑลพิธีท้องสนามหลวงตั้งแต่วันที่ 6 ธันวาคม 2567 ไปจนถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2568 ที่จะถึงนี้นะครับเป็นเวลา 73 วันครับ ดังนั้นหากว่าท่านผู้ชมที่เป็นชาวพุทธหรือท่านที่สนใจ รับชมรายการอยู่ในขณะนี้ทั้งในและต่างประเทศมีโอกาสก็ขอเชิญทุกท่าน มานมัสการมาสักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุพระธาตุเขี้ยวแก้วขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต เพื่อสืบอายุพระพุทธศาสนา เพื่อที่จะได้ร่วมกันเฉลิมฉลองเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครบ6รอบ 72 พรรษา และเพื่อร่วมเฉลิมฉลองในโอกาสที่ประเทศไทยและประเทศจีน ได้เปิดความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองประเทศครบ 50 ปีพอดีครับสำหรับวันนี้ผมดร.ประสิทธิ์บุตรศรีขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้ขอทุกท่านประสบแต่สันติสุขโดยทั่วกันครับ สวัสดีครับ